สวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายก้อสไตล์นะครับ วันนี้นายก็จะพาทุกท่านมาทำเมนูกับแกล้มนะครับ ผัดเผ็ดเครื่องในไก่ครับผมใส่ใบยี่หร่านะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากเครื่องในไก่ก่อนเลยนะฮะนายก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีพริกจินดาแดงพริกชี้ฟ้า กระเทียมจีนครับ ใบมะกรูด พริกไทยอ่อนครับ แล้วก็มีกระชาย พริกแกงเผ็ด แล้วก็ใบยี่หร่าครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ครับก็เสร็จที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนู ผัดเผ็ดเครื่องในไก่นะครับผม หอมมากๆเลยครับทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนายก้อสไตล์นะครับ ถ้าท่านไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นายก้อด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้นายก้อต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ